น้องแพรว <laughs> ตอนแรก3 อาทิตย์ ตอนนี้ต่อไปอีกแล้วเหรอ พี่มีนเดียวไฟเบอร์มากินไป นี่ไงโดนไล่ไปกินไฟเบอร์อีกแล้วเนี่ยกำลังจะกินแล้วไฟเบอร์อ่ะ ตอนนี้ไม่มีเวลากำหนดทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะคะพี่โทน ลุกออกไปก่อน <laughs> จะให้ลุกไปไหนล่ะระดา จะดูแต่เก้าอี้พี่หรอ นะจ๊ะ อย่าแย่งพี่นะ ว้าวสวยดู แต่ละคนดูสิ ดูแต่ละคนไม่ได้เลยนะคะ คนแถวนี้นี่ไม่ได้เลย มันยังไงกัน ไม่ได้อยากไปซื้อแล้วไม่ได้อยากลาเหยื่อ หืม น่ารักไม่ไหวโอ้ยใจละลายเลย ใจละลายเลยดิ ฮะ คืออะไรเนี่ยสามคนเนี้ยเนี่ย พี่เว้น พี่เว้นอีกคนได้ไหมพี่เว้น ไหนไหน ขึ้นมาอีกคนได้ไหมพี่เว้น เนี่ยสิงสิงเอาครบเอาครบเอาน้องเทลน้องเทลได้ไหมน้อง